ถ้าอยากจะขอบคุณเป็นโบนัส สิบสอง เดือน อันนี้ก็ไม่ขัดศรัทธานะคะ
พวกเราตรวจสอบจนแน่ใจแล้วว่าพวกคุณทั้งสองคนไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการโกงของนายประภาส
ใช่ค่ะ นอกจากจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว เราสองคนยังเกือบตกเป็นแพ้อีกด้วยค่ะ
หลักฐานต่างๆที่เรามีก็นำส่งตำรวจหมดแล้วค่ะ รับรองว่าไม่มีอะไรกักไว้แน่นอนค่ะ
ดีแล้วล่ะครับ ทาง Healthy Plate ต้องขอขอบคุณคุณทั้งสองคนมากนะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่ถ้าอยากจะขอบคุณเป็นโบนัส สิบสอง เดือน อันนี้ก็ไม่ขัดศรัทธานะคะ
เรายังมีข่าวดีเรื่องที่จะบอกพวกคุณด้วยนะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ตำแหน่ง เอ็ม ดี ไงครับ เราต้องหาคนมาแทนนายประภาส ซึ่งเราก็เห็นว่าไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับพวกคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
แต่เราเลือกได้แค่คนเดียวจากพวกคุณทั้งสองคนนะครับ และคนที่เหมาะสมที่สุดก็คือ